ตอนนี้ก็
ขอบคุณแม่ยายมากๆครับ
กำลังถ่าถ่าคิวเพิ่นขอลายเซ็นเพิ่นนะเจ้า เกิดว่าท่านผู้ชมที่ว่าบ่ได้มาบ่เป็นหยังน้องแหม่มจะเอาภาพนี้ไปฝากนะเจ้าเนาะของ Good Idea ที วี นะเจ้า แล้วก็ทางเพื่อนที่ทั้งเพิ่นมาทั้งทีมงานเพิ่นบอกว่าม่วนหลายเจ้ามื้ออื่นนะเจ้าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยู่บ้านฟ้าออกมา บ่มาแล้วเสียดายเจ้าอยากให้มาม่วนหลายมีความสุขหลาย
มีความสุขหลายๆเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเบิ่งลายเซ็นของผู้โด่งดังดูลายเซ็นเพิ่นเซ็นว่าจังใด
ปกติครับ
แต่ว่าแท่งนี้จะติด
ลายเซ็นบ่งบอกว่าเป็นคนที่ว่ามักตลก ลายเซ็นขอบคุณค่ะวันนี้ Happy Birthday พี่แหม่มด้วยนะ ขอลายเซ็นคุณอิ๊ดหน่อยจ้ะ
เอออันเนี้ยอันนี้รู้
ปากกาไม่ติด
แก้ม
อ่ะพี่อิ๊ด
ตา มันจะไม่เด่นของเขาแล้วครับ
อันนี้ก็จำเป็น นี่ของพี่แหม่มนะ birthday พี่แหม่มไง ท่านผู้ชมขอรายการพิเศษ นี่แหละลายเซ็น
เดี๋ยวอันนี้มันจะติดอ่ะอันนี้เส้นนี้
อยู่ดีไม่แห้ง
Good Idea ที วี นี่
พี่บอยไปอยู่
อีกแผ่นหนึ่งค่ะ อันนี้ทีมงานของ Good Idea ค่ะ
ได้ ไอ้มาทำ
มาแล้วท่านผู้ชมภาพสวยๆนะเจ้า
ภารกิจอะไรทีหลัง
กำลังฝากตอน ท่านไหนที่ยังไม่ได้ออกมามืออื่นป้าออกมา
พูดไอเดียบอก
จี ที วี ก็ได้จ้ะ
จี
จี ที วี
จอจาน
จ้า G
เฮ้ยตัวจี
Good Idea
ตัวจี
Good Idea ที วี
ไม่จริงเกียนเลย
เดี๋ยวต้องรอประกาศ
G แล้วก็ T ก็ได้
เอาแต่ล่าแต่ล่า
กดแต่
ไอเดียไอ
สระไอบ่
ไอ ดี
อืม ทีมงานกดไอทีวี
ลูกต้องตั้งประกาศ
ตรงตรง
ไปเลย
เขียนเสร็จแล้วยัง
ขอบคุณค่ะ
อันไหนของคุณไอเดียคะขอหน่อย
อันนี้ มาทำสปาอยู่ที่นี่ค่ะพี่จะไปขัด ขัดหน้าไหมคะ
อันนี้ฝากจากคุณไอเดียทีวี
ที่ไหน
ขอบคุณค่ะ